ครับกลับมาพบกันแล้วนะครับผม BB FORD นะครับด้านหลังนี้เลยครับผมผมจะพาลูกค้ามาชมคันนี้ครับเป็นตัว เอเวอเรสต์นะครับตัวท็อปขับสองนะครับสี่คูณสองเครื่องยนต์อยู่ สองจุดศูนย์ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ ผมจะไปลงรายละเอียดนะครับว่าผมแต่งอะไรลูกค้ามากนะครับอันนี้ลูกค้ามาไกลเลยครับจากจังหวัดนะครับศรีสะเกษเลยครับผมไปแล้วผมจะพาไปลงรายละเอียดครับผมไป ตัวนี้นะครับนี่ครับแบบหล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับชุดวิเตอร์ครับด้านล่างแบบนี้เลยครับผม เซ็นเซอร์หกจุดยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนี่ครับชุดวิเตอร์นะครับอย่างนี้ นะครับ ลูกค้าอยากได้เอกลักษณ์ของ mustang นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัวม้านะครับผมแล้วก็มีลายอย่างนี้เลยครับเอกลักษณ์ mustang ขึ้นแบบนี้เลย ครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟ bi-แอล อี ดี นะครับเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับผมตัวนี้ครับมาพร้อมกับครอบไฟอย่างนี้ครับดำด้าน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ค่าสีขาวมุกจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาดูกันด้านข้างนะครับชุดวิเตอร์นี้จะเป็นซุ้มล้อแบบแนบนะครับผมอย่างนี้เลย ตัวนี้สีดำนะครับแนบแนบแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกับนี่ครับตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวนะครับแม็กขอบยี่สิบนะครับยางเดิมนะครับยางเป็นของกู๊ดเยียร์นะครับผมแม็กจะเปลี่ยนลายเป็นมาเวลนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะครับมีหลายแบบหลายแนวให้เลือกนะครับผม ตัวนี้ระบบของ เอเวอเรสต์ล้านห้าเก้าเก้ามีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับจอดเทียงด้านข้างนะครับมีระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผมอ่ะจะบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ออปชั่นสูงนะครับแล้วก็มีระบบเปิดเปิดปิด moonroof ด้านบนด้วยนะครับครับ นี้เลย แล้วก็นี่ครับ wrap หลังคานะครับครึ่งคันนะครับผมอย่างนี้เลยครับ wrap ยาวเบียนด้านหลังเลยนะครับผม มาดูกันภายในนิดนึงนะครับผมเบาะไฟฟ้า ด้านข้างนะครับผมจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งคนขับทั้งคนนั่งนะครับเปิดมาจะมีคำ welcome ตัวนี้ครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับผม นี้เลย เป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมหน้าจอแปดนิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay และ Android ได้นะครับ อืม นี้เลยครับอ่า แล้วก็ใส่รองมือจับนะครับข้อมือจุดจับสีดำให้แล้วครอบกระจกอย่างนี้เลยครับก็ครอบให้ครอบแก้มก็สีดำตัดขาวครับแต่งขาวตัดดำนะครับตัวนี้ อย่างนี้เลยครับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับว่าอยากเอาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เพื่อให้สะดวกสบายในลูกค้าในการขับขี่ครับ อย่างนี้เลยครอบฝาถังนะครับตัวนี้เราก็ใส่ให้ลูกค้าครอบไฟครับผมอย่างนี้เลย เนี่ยครับ wrap มาเรียนด้านหลังเลยนะครับผม wrap ครึ่งคันเลยตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเตะฝาท้าย hands-free นะครับอ่าแล้วถ้าสมมุติเรามีกุญแจที่ตัวเราสามารถเอาเท้าไปเตะอย่างนี้ได้เลยครับผม นี่เลย เบาะแถวสามนะครับจะเป็นพับเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้ครับเราก็กดตัวนี้ได้เลยครับอ่านี่มีของลูกค้าอยู่แล้วก็คืนให้ลูกค้านะครับ ด้านหลังนะครับผม อ่าแล้วก็มีปุ่มกดด้านนี้เหมือนกัน นี่ครับจะเขียนว่า titanium นะครับผมตัวนี้ครับ ด้านหลังเปลี่ยนจากด้านเงินนะครับครอบ คำว่าเอเวอเรสต์เปลี่ยนเป็น ครอบสีดำนะครับตัดด้วยหนังสือตัว เงินนะครับอย่างนี้เลยที่บอกว่าด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ mustang แล้วด้านหลังก็เราก็ใส่เก็บรายละเอียดนิดนึงให้เป็นลาย mustang ยาวมาด้านหลังอย่างนี้เลยครับ ชุดมิเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะครับผมนี่ครับท่อหลอกนะครับชุดนี้จะเป็นท่อหลอกครับผมเพื่อให้ดูสวยหรูนะครับสีท่อเลยประมาณนี้ครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ผมก็ BB FORD นะครับท่านใดสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า เก้า หรืออยากให้รีวิวรถรุ่นไหนตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับ ผม BB FORD ครับบ๊ายบายครับ